สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งานตัว Git แล้วก็ GitHub ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคในการที่เราจะดึงเฉพาะบางโฟลเดอร์ที่อยู่ภายใต้ repository จากตัว GitHub นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นตัว GitHub ของผม ผมมีตัว repo ก็คือตัว Thailand จี ไอ เอส เนี่ย ซึ่งข้างในตรงนี้นะครับจะมีโฟลเดอร์ย่อยๆ เยอะเลย โดยปกติถ้าเราอยากได้ข้อมูลพวกนี้มาในเครื่องเรา เราก็มักจะใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ copy ตัว เอช ที ที พี เอส ตัวนี้แล้วก็บอกว่า git clone ตัวนี้ แต่ว่ามันก็จะเป็นการ copy เอาทั้งหมดเลยที่อยู่ใน repository ทุกๆโฟลเดอร์เลย เข้าไปในเครื่องเรานะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ค่อยสะดวกก็ได้นะครับ หรือเราจะดาวน์โหลดเป็น zip ก็ได้ เพราะมันเยอะเกิน เราอาจจะต้องการแค่บางโฟลเดอร์นะครับที่อยู่ใน repository ตัวนี้เนี่ย มาดูเทคนิคนะครับว่าเราจะทำยังไง ถ้าจะเอาแบบง่ายๆเลยก็คือใช้ตัว Visual Studio Code นะครับ เราก็ start Visual Studio Code ขึ้นมา แล้วก็มาที่ตรงนี้ extension เราจะใช้ extension ที่ชื่อว่า Git repository นะครับ อ่า ตัวนี้ github repository เนี่ยของเครื่องผมเนี่ยติดตั้งไว้แล้ว ถ้าเครื่องของท่านยังไม่ติดตั้งก็มาคลิก install แค่นั้นเองนะครับ พอ install ได้เรียบร้อยนะครับ เรามาที่มุมล่างตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า Open a Remote Window ตัวนี้นะครับ มาคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้แล้วเราบอกว่า Open Remote Repository เนี่ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะ Open นะครับ เรากลับมาที่ตัว GitHub เราจะมา Copy ตัว ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะฮะอย่างเช่น เดี๋ยวผมต้องการโฟลเดอร์ Bangkok แล้วกัน ที่อยู่ใน repository ของ Thailand จี ไอ เอส เนี่ย ผมก็ Copy ตัวนี้มา แล้วกลับมาที่ Visual Studio นะฮะ ตรงนี้คลิกไปแล้วก็บอก Open Remote Repository แล้วก็กด Control V แปะตัวนี้เข้าไปนะฮะ เครื่องก็จะบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะไป Open ตัว GitHub Repository ตัวนี้ Thailand จี ไอ เอส กด Enter ไปตอนนี้มันก็จะไปดึงโครงสร้างของโฟลเดอร์ต่างๆ ที่อยู่ข้างในนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ในนี้เห็นไหมครับ มีอำเภอ Bangkok อะไรพวกนี้เนี่ยเรียงกันมาเลย สมมุติผมเกิดอยากได้แค่โฟลเดอร์นี้นะครับ Bangkok ตรงนี้เนี่ย แล้วก็หรือว่าจะเอาย่อยกว่านั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัว District ละกัน ในนี้ก็จะมีไฟล์ต่างๆนะครับ พวกไฟล์แผนที่ ไฟล์ ซี เอส วี พวกนี้เนี่ย ผมก็สามารถคลิกขวาตรงนี้แล้วก็บอกดาวน์โหลด แค่นี้มันก็จะดาวน์โหลดเฉพาะโฟลเดอร์เนี่ย District ตรงนี้ลงมาในเครื่องเรา อ่าอันนี้เข้ามาเราจะตั้งชื่อไงก็ได้ สมมติผมเอาชื่อนี้ก็ คลิกดาวน์โหลดไป นะฮะ อ่าตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดนะพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราเข้ามาดู ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับของเครื่องผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีตัว district เห็นไหมครับเนี่ย district ตัวนี้ คลิกมาเราก็จะเห็นไฟล์ต่างๆนะครับ อยู่ในนี้เลย อันนี้ก็คือวิธีการที่ใช้ในการดาวน์โหลดตัว subfolder ที่อยู่ในตัว GitHub repository โดยใช้ตัว Visual Studio Code ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ